Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
อ๋อ กิน อ่าลุงเอสนะคะกับพี่ตี้อ่ะ
โอ้ขอบคุณครับเอาพี่
ถือคนละข้างพี่คิตตี้กับ
อ่ะพี่ตี้รับ
ขอบคุณค่ะ
คุณลุงเอส
โอ้ยขอบคุณครับ
ค่ะ
อ้าว Happy New Year
ขอบคุณครับ โอ้รางวัลคนแรกเลยเนี่ย
ยืดทำไมอ๋อ มันคำสั่งอยู่นี่
สวยไหมคะ
อันนี้
อืม
โอ้
สวยเตอร์
มี hood ด้วยอ่ะ
โปโล
มี hood ด้วยสีเหลืองดีจังเลย
ค่ะโปโลใส่คลุม ใช่ค่ะ เดี๋ยวรอ
อ่า
อ่า
เดี๋ยวมี Happy New Year อีก
ค่ะ
Happy New Year เต้า
ค่ะ อันนี้แล้วนี่มิมมี่ซื้อมาฝากคุณแม่จากอเมริกาค่ะเซ็นทรัลพลัสมิมมี่ไม่
อ๋อ ขอบคุณนะคะ อ๋อเดี๋ยว
ขอบคุณครับ
สบาย
ให้
ค่ะ
We wish you a Merry Christmas. We
Merry Christmas
Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
ไม่ใช่อีกคน
แม่รับ
ถือ
ขอบคุณ ค่
ขอบคุณนะครับขอบคุ
Happy New
ะ
ณครับ
Year
ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็อะไรคะ มีแต่ความสุขตลอดไปนะคะ
เออมีโชคมีลาภ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะร่ำรวยร่ำรวย
ร่ำรวย
รวยรวย
ค่ะ
ร่ำรวยเช่น
เฮงๆครับ
เฮงๆค่ะขอบคุณค่
เดียวกันนะร่ำร
ขอบคุณนะ
ะ
วยร่ำรวย
ครับ ขอบคุณครับคุณแม่
ค่ะ.